อ่าเตรียมมาด้วย เตรียมมาอ่ะ อ่ะ
อนุญาตถ่ายรวมนิดนึงครับมา
ผมเรียนคณิตศาสตร์ครับกับครูที่ปรึกษาของคนที่ป่วยครับแล้วทีนี้ เอ่อเพื่อนของคนที่ป่วยครับก็มาตามครูที่ปรึกษาไปแล้วผมได้ยินว่ามีคนหมดสติครับผมก็เลยตามไปดูทีแรกจะไปดูเฉยๆครับแต่วันนี้เห็นครูห้องพยาบาลเขาปั๊มหัวใจอยู่ครับผมก็เลยเข้าไปช่วยเลย
อาการที่เราเห็นน่ะน้องคนที่ประสบเหตุคนที่ป่วยอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่เราเห็น
ตอนนั้นคือ นิ่งไปเลยครับตาเหลือกน้ำลายฟูมปากคือเหลืองหมดแล้วครับตัวเย็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
อืม อืม
ใช่
แล้วเบื้องต้นพอเราเห็นอย่างนั้นแล้วเราทำยังไงต่อ
ก็ ครูครับบอกว่าตรงนั้นมีถังออกซิเจนผมก็ไปลากมาครับแล้วก็เปิดออกซิเจนให้ครับ
ดีใจ
ภูมิใจดีใจมาก
อืมช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาได้ยังไงกัน
ก็เออ
ไปเรียนที่โรงเรียนครับแล้วก็ไปเรียนที่กับอบรมที่มูลนิธิด้วยครับ
ใช่ครับก็ผม น้าสอนมาอีกทีครับน้าผมเป็นกู้ภัยมาหลายปีน้าก็มา
อืมเห็นว่าเราทั้งสามคนนี้เป็นอาสากู้ภัยกันหมดทุกคนเลย
ใช่ครับ
ใช่
อืมเออช่วยเล่าให้พี่ฟังนิดนึงทำไมเราถึงตัดสินใจไปเป็นงานอาสากัน
ก็อยากช่วยสังคมครับก็
อยากอยากช่วยคนยากไร้มากกว่าครับ
ใช่
ตรงนั้นเห็นว่าน้องเขาหยุดหายใจไป
ที่ ใช่ครับน้องเขาหยุดหายใจแล้ว
อืม
แต่ว่ากลุ่ม กลุ่มเนี้ยครับยกย่องกลุ่มนี้เลยที่เขามาช่วย ก่อนหน้านี้เราอบรมเด็กกลุ่มนี้พอดี ก็ถือว่าโชคดีครับ
อืม
โชคดีที่ผ่านการอบรมมาด้วยครูเขาก็เป็น ครูก็อบรมมาด้วยแล้วก็อยู่ในหน่วยที่กู้ชีพด้วยแต่แต่ผมผมบอกว่าผมต้องขอขอบคุณสื่อนะ
อืม อืม อืม
คือทีวีทุกช่องแล้วก็ หน่วยงานสื่อต่างๆละครไทยอะไรต่างๆที่เขาทำเรื่องอย่างเงี้ยเวลา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ